สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาสอนเรื่องของการใส่ คลิปวิดีโอแล้วก็เสียงนะครับ ใส่เสียง background เข้าไปด้วยนะครับ ในแอป Youcut แอปนี้นะครับมันจะไม่มีลายน้ำนะครับมันก็ใช้ดีมากนะครับไม่มีลายน้ำ ตัดแต่งวิดีโอแบบมืออาชีพนะครับใส่ตัวหนังสือ แต่ว่า ให้ดูโฆษณามันหน่อยนะครับให้ดูดูโฆษณาเขาหน่อยนะครับ ดูโฆษณาปลดล็อก นะครับปลดล็อกฟรีดูโฆษณาเขาก็ สามารถที่จะ ตัดต่อวิดีโอได้แล้วนะครับวันนี้จะมาใส่เสียงกัน นะครับใส่เสียง background แล้วก็ เสียงปรับเพิ่มเสียงเพิ่ม ลดเสียงเพิ่มเสียงให้มันเบาๆในขณะที่เราคุยไปด้วยนะครับ ไปดูกันเลย ไปที่บวกนะครับ แล้วเราก็เลือกวิดีโอนะครับที่เราได้นะครับที่เราถ่ายทำมานะครับ กด เครื่องหมายถูกนะครับ เราก็ไปที่คำว่าเพลงครับเราจะใส่เพลงเข้าไปนะครับ ใส่เพลงเข้าไปนะครับก็เอาเพลงอะไรดีเราเลือกได้ สมมติจะเอาเพลงนี้นะครับก็กดคำว่าใช้ครับ มันเสียงดังใช่ไหมครับ นะมันเสียงดัง ให้เราไปแตะตรง ตัวเสียงนี่แหละนะครับเราเอาใส่แล้วใช่ไหม นะครับให้เราไปที่คำว่าปริมาณครับ มันเสียงดังกว่าเสียงพูดของเราให้เราไปที่ปริมาณนะครับ นะแล้วเราก็เพิ่มลดได้เห็นไหมฮะ เพิ่มลดได้เพิ่มได้ลดได้นะครับ ลดขึ้นมาเหลือน้อยๆนะครับ แล้วก็กดถูกครับ นะเพิ่มลดเสียงนะครับ เรากด มันก็จะเสียงเบาแล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะเสียงเบาแล้ว เรามันก็จะเสียงเบากว่าที่เรา ทำ ก็เสียงต้นฉบับ นะครับเสียงต้นฉบับก็ไปแตะที่ วิดีโอนะครับ ไปแตะที่วิดีโอตรงนี้นะครับแถบด้านล่างเนี่ยนะครับแตะเข้าไป เราก็สามารถเพิ่มปริมาณเสียงวิดีโอได้นะครับก็คือไปที่ปริมาณเสียงตัวนี้นะครับ ตัวรูปลำโพงเนี่ยนะครับเข้าไป เพิ่มได้นะครับให้มันเสียงดังนะเพิ่มได้ นะครับ เสียงมันก็จะดังกว่าเสียง <coughs> background ที่เราใส่เข้าไปนะครับ แถบด้านล่างนะครับ แถบวิดีโอนะครับ แล้วก็แถบเสียง โอเคแล้วก็ลองบันทึก นะครับ บันทึกใช้งาน ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้การใส่คลิปเสียงง่ายๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Kongfa Online นะครับสำหรับผมวันนี้ สวัสดีครับ